สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับวันนี้เรามีประเด็นกีฬาฮอตๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเรียกว่ามีข่าว ฮือฮาพอสมควรนะครับสำหรับในโลกของฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะฟุตบอล premierleague ของอังกฤษ ถ้าจะโฟกัสก็ต้องโฟกัสไปที่มีทีมหนึ่งทีมครับซึ่งกลายเป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะพูดเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือสโมสรนิวคาสเซิลของศึก premierleague ของอังกฤษนั่นเองนะครับ หลังจากที่กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียครับเข้ามาเทคโอเวอร์ครับด้วยเงินจำนวน300กว่าล้านปอนด์นะครับซึ่งเจ้าของคนเก่าก็คือไมค์แอชลีย์ ก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอดีตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เป็นเจ้าของสโมสรนิวคาสเซิลนานถึง14 ปีเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่ไมค์แอชลีย์เนี่ยซื้อ สโมสรนิวคาสเซิลนะครับมาจากเฟรดดี้เชฟเฟิร์ดนะครับในปี 2007 ด้วยเม็ดเงิน135ล้านปอนด์นะฮะ หลังจากมีการเทคโอเวอร์เรียบร้อยครับของนายทุนกลุ่มของซาอุดิอาระเบียนะครับก็แฟนๆของนิวคาสเซิลนะครับก็มา ติดแฮชแท็กใน Twitter เลยนะครับขึ้นเป็นเทรนด์อันดับ1ทันทีนะครับโดยที่แฮชแท็กของเขานะครับก็จะเขียนว่าแฮชแท็ก CANS นะครับหรือว่า can แล้วก็มี S นะครับโดยคำนี้ ก็ถ้าความหมายโดยรวมเชิงสอดสี เชิงพลิกแพลงกันไปนะครับก็หมายถึงว่ากระป๋องเบียร์ที่ชาวเมืองนิยมเอามาใช้เมื่อเฉลิมฉลอง ตามข่าวที่น่าดีใจต่างๆนานาของสโมสรนั่นเองนะครับ จะพูดถึงการเทคโอเวอร์ครั้งนี้กันหน่อยครับของกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียครั้งนี้หน่อยนะครับหรือว่าซาอุดิอาระเบีย Public Investments นะครับตัวย่อเนี่ยก็คือ PIF นั่นเองนะครับ กลุ่มทุนนี้ มีสินทรัพย์ที่เรียกได้ว่ามหาศาลมากนะครับโดยที่ ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าชาตินี้ก็จะใช้หมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับโดยที่มีทรัพย์สิน ประมาณการคร่าวๆนะครับคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ 3.2 แสนล้านปอนด์นะครับโอ้โหอยากรู้ว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่คูณประมาณ60เบ็ด60ไปนะครับเราจะได้รู้ว่านั่นแหละครับคือเงินไทยเรียกได้ว่าทางด้าน กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์ก็ทำให้ ไปเปรียบเทียบกันละกันของกลุ่มทุนของกาตาร์อินเวสเมนต์นะครับ ที่เทคโอเวอร์ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยหรือ PSG เนี่ย เด็กๆไปเลยนะครับกลุ่มทุนของกาตาร์ของปารีสเนี่ยเทคโอเวอร์ปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้ด้วยเงินที่มีทรัพย์สินประมาณคร่าวๆแค่ 2.2 แสนล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะโอ้โหก็เรียกว่า คราวนี้นะครับนิวคาสเซิลกลายเป็นสโมสรที่รวยสุดทันทีไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่อังกฤษครับ ก่อนหน้านี้มีกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งนะครับนั่นคือท่านชีคของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามา take เหมือนกัน แต่สินทรัพย์ของท่านชีคที่ take แมนซิตี้เนี่ยเพียงแค่ 2.33 หมื่นล้านปอนด์เองนะฮะยังไม่ถึงแสนล้านปอนด์เหมือนกับกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบีย ที่เทคโอเวอร์นิวคาสเซิลซะด้วยซ้ำนะครับหรือว่าพูดกันตามบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆก็คือ ท่านชีคของแมนซิตี้ยังรวยไม่เท่ากับ กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียกลุ่มนี้เลยนะครับโอ้โหถือว่าแบบเป็นดีลที่น่าสนใจมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข่าวนี้ มันมีมานานแล้วนะครับมันมีมาสักระยะหนึ่งก่อนจะเปิด premierleague ของอังกฤษด้วยซ้ำนะครับแต่เนื่องจากติดนู่นติดนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับในกลุ่มกรณีที่กลุ่มทุนละเมิดลิขสิทธิ์ของ beIN Sport อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ทำให้ดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ล่าสุดดีลนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลก็เป็นสโมสรที่ พูดง่ายๆคือมีความร่ำรวยที่สุดในโลกทันทีนะฮะ เรามาดูการถือครองหุ้นสัดส่วนกันบ้างนะครับว่าการเข้ามาของกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ ถือหุ้นไว้อย่างไรบ้างนะครับ กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยถือหุ้นสูงสุดเลยครับที่ 80% ในขณะที่อแมนดา สตาฟี่นะครับนักธุรกิจชาว ผู้ดีของอังกฤษนะครับแล้วก็2พี่น้องตระกูลลูเบนนะครับก็เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปกติทั่วไปนะครับถือไว้เพียงแค่คนละ 10% เท่านั้นนะครับก็เรียกว่าสัดส่วนเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยกับกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ครับ มีเจ้าของ premierleague นะครับทีมใน premierleague เนี่ยมีเพียงแค่6สโมสรเท่านั้นเองนะครับ ที่เจ้าของเนี่ยเป็นชาวอังกฤษโดยแท้จริงเลยนะครับโอ้โหนอกนั้นเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับนอกนั้นเป็นนักธุรกิจจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ6สโมสรที่ว่านี้ก็คือใครบ้างครับเบรนท์ฟอร์ดครับแน่นอนเป็นทีมที่ขึ้นชั้นมาใหม่นะครับการที่จะเป็นเจ้าของจากอังกฤษก็คงจะไม่แปลกใจเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือไบรตันก็ยังเป็นทีมที่เรียกได้ว่าขนาดทีมไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับคริสตัลพาเลสนอริช เวสต์แฮมนะครับและอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ6ทีมนี้เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ ที่จะเป็นเพียงแค่ มีเจ้าของเป็นชาวอังกฤษนะครับนอกนั้นไม่ใช่เลยนะครับ กลับเข้ามาที่กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียครั้งนี้บ้างนะครับ ว่ากันว่าคาดการว่านะครับกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียจะเริ่มดำเนินการหรือว่าเททัพในการซื้อนักเตะ ต่างๆนานาเนี่ยแน่นอนมันไม่ทันแน่ตอนนี้มันปิดตลาดไปเรียบร้อยแล้วแต่ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับจะเป็นการเปิดตลาดของนิวคาสเซิลทันที นะฮะแล้วก็เม็ดเงินไม่ต้องกลัวครับเป็นสโมสรที่รวยที่สุดณขณะนี้มันก็ต้องเททัพแน่นอนมากกว่านี้แน่ๆนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันในช่วงเปิดตลาดรอบแรกครับในช่วงรอบ2ในช่วงมกราคมนะครับมาดูกันว่านิวคาสเซิลจะกลับมาพังงาดได้ไหมนะฮะแล้วก็ต้องอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือตอนนี้ฟอร์มของนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ดีนะครับตอนนี้พูดกันตรงๆว่าไม่ดีลงแข่งไป7นัดเนี่ย ยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็เสมอ3แล้วก็แพ้ไป4นัดนะครับในขณะนี้นะณขณะนี้นะครับแล้วก็ตัวเต็งๆที่จะเป็นเต็ง ในการโดนปลดนะครับก็เป็นเต็งต้นๆเลยอย่างสตีฟ บรูซเป็นผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลซึ่ง คาดการณ์ว่านะครับเป็นการคาดการณ์ก่อนนะครับว่ามีโอกาสจะโดนเด้งสูงมากนะฮะแต่ก็เดี๋ยวต้องดูกันนะครับเพราะหลังจากการเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียแล้ว อาจจะทำให้บรรยากาศในทีมมันดีขึ้นนะครับแล้วก็นักเตะของทีมเล่นกัน มีแรงจูงใจมากขึ้นก็ได้นะแล้วก็สตีฟ บรูซอาจจะเป็นกุนซือคนแรกก็ได้ที่ทำนิวคาสเซิลโลดแล่นในศึก premierleague อังกฤษได้อย่างงดงามเหมือนกันนะครับก็ ต้องมารอดูนะครับแต่เขาคาดการณ์ว่านะครับ กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยน่าจะรอดูสถานการณ์ของนิวคาสเซิลก่อนนะครับจนถึงช่วงตลาดมกราคมนี้มากกว่านะครับและหลังจากนั้นน่าจะมีการเลือกถ้ายังไม่ดี ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนกุนซือนะครับแต่ถ้ายังพอถูๆได้ไถไปได้ ก็อาจจะเริ่มสตาร์ทกุนซือไว้ที่ช่วงจบฤดูกาลนี้ก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันครับว่านิวคาสเซิลเนี่ย โอ้โหจะกลับมาพังงาดยิ่งใหญ่ได้หรือไม่นะครับเราไปดูประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับนิวคาสเซิลเนี่ย เป็นแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายในปี 1927 นะครับหรือว่า โอ้ถ้าเทียบเป็นบัญญัติยางก็ 94 ปีเข้าให้แล้วนะครับเป็นแชมป์ FA ครับหนสุดท้าย ก็ปี 1955 นะครับหรือว่า 66 ปีที่แล้วโอ้โหนะฮะต้องมาตามนี้ครับตอนนี้คือข่าวนี้มันตื่นเต้นมากนะครับโดยเฉพาะแฟนๆนิวคาสเซิลในไทยนะครับซึ่งมีฉายาว่า Toon Army นะครับเป็นที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นที่น่าแบบ รอคอยรอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้นะครับนิวคาสเซิล จะมาผงาดทาบกับบิ๊กซิกได้ไหมบอกไว้นิดนึงนะครับสุดสัปดาห์นี้นะครับ premierleague จะกลับมาเตะแล้วแน่นอนครับนิวคาสเซิลจะลงเล่นในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คของตัวเองนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมฟอร์มกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะฮะก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ จุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ กุนซือของทั้งสองคนนี้เป็นเต็ง1และเต็ง2ในการสลับกัน ที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งนั่นเองนะฮะโอ้โหยิ่งมีกิมมิคการเทคโอเวอร์ของแฟนนิวคาสเซิลมาด้วยสเปอร์ของนูโน่จะรับมือไหวไหมเดี๋ยวว่ากันอาทิตย์นี้นะครับอ่ะสำหรับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็หมดเวลาแล้วนะครับก็ฝาก คุณผู้ชมฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเราจะมี คอนเทนต์ดีๆนะครับมาอัพให้คุณผู้ชมได้ ฟังกันได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ